ฝรั่งฝรั่งก็มากันหมดเมื่อเช้าก็มาหลายกรุ๊ปหลายทัวร์นะเราเปิดให้ดูภายในบริเวณ ในเขตพุทธวาสของเราถึงขุมนรกเราห้ามผ่านสะพานแห่งวัฏสงสารขึ้นไปในโบสถ์ชมไม่ได้เพราะอันตรายเรากำลังซ่อมแซมอยู่นะแล้วอีก2 วันนะครับเราจะเปิดให้ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปห้องแสดงภาพได้นะครับแล้วก็ไปใช้ห้องน้ำทองได้นะแล้วก็ไปชมเมรุได้ นะครับในบริเวณพื้นที่ที่เราให้ชมก็คือให้ชมตรงไหนที่อันตรายเราจะไม่ให้เข้าไปนะครับวันนี้เราเปิดหอศิลป์เรียบร้อยหอศิลป์นั้นระดมเมื่อวานนี้ทั้งวันทั้งคืนนะครับทำให้เสร็จนะครับเพิ่งเสร็จเมื่อเช้านี้นั้นเราก็เปิดต้อนรับทัวร์ของรัสเซียของอะไรเข้าไปกันเยอะละนะครับพี่น้องประชาชนก็เริ่มมากันเยอะนะครับ ดังนั้นท่านพี่น้องครับมาได้แล้วครับ นะฮะวัดร่องขุ่นท่านได้ชมได้แต่ท่านชมได้ไม่ได้ทั้งหมดนะก็ดีแล้วท่านสามารถเข้าไปในบริเวณเขตพุทธวาสเขตโบสถ์ได้ถ่ายรูปได้นะครับไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราจะเปิดให้ท่านบ่อน้ำอธิษฐานจิตท่านก็จะได้ไปโยนเหรียญเล่นได้นะครับได้ชมความงามข้างในนะครับไม่มีปัญหาครับอะไรที่ซ่อมได้นะครับเราเร่งในการซ่อมก่อนนะครับเพื่อให้ท่านได้ใช้พื้นที่ได้นะครับส่วนที่มันยาก นะครับเราก็ต้องปิดเป็นเวลาเป็นปีนะครับอย่างโบสถ์ที่คาดว่าท่านจะเข้าไปชมได้ก็ต่อเมื่อน่าจะผ่าน6 เดือนเข้าไปเราจะพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับหลัง6 เดือนแล้วพิจารณาอีกทีหนึ่ง นะถ้าเราอาจจะให้เข้าเป็นบางส่วนนะครับ ผมจะพยายามมากที่สุดเร็วที่สุดในการที่จะให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสได้เข้าไปในโบสถ์ให้ได้นะครับเร็วที่สุดท่านไม่ต้องห่วงนะครับแต่การซ่อมจิตรกรรมฝาผนังนั้นต้องใช้เวลาอย่างน้อย2 ปีแน่นอนนะเพราะเสียหายมากวันนี้ผมขึ้นไปตรวจสอบโอ้แม่เจ้า ผมต้องขอให้กรมศิลปากร นะครับทางกระทรวงวัฒนธรรมส่ง พวกเอ็กซ์เพรสหรือพวกเชี่ยวชาญทางด้านซ่อมแซมจิตรกรรมฝาผนังมานะครับอีกไม่กี่วันนะครับทีมงานของกรมศิลปากรก็จะมาที่นี่นะครับเพื่อมาระดมความคิดนะครับผมไม่ให้เขาช่วยเรื่องเงินนะไม่ช่วยห้ามนะวัสดุอุปกรณ์ก็ห้ามช่วยผมซื้อเองหมดนะครับไม่อยู่ใต้ใครดังนั้นขอแค่ มาเป็นที่ปรึกษาให้เท่านั้นเองนะทีมงานของเราลูกศิษย์ผมมีจะเรียนรู้จากเขาแล้วก็จะซ่อมเองนะครับ
เท่ากับว่าวันนี้สามารถที่จะเปิดให้ชมได้แล้วบางส่วน ถือว่า กำลังใจดีขึ้นไหมคะที่มีประชาชนมาเดินทางมาเที่ยวชมอยู่เรื่อยๆ
ไอ้เปิดให้เข้าชมนั้นมันเปิดอยู่แล้วหนูไม่ต้องไปถาม
ค่ะ
มันเปิดอยู่แล้วกูละเบื่อคำถามโง่ๆแบบนี้มันเปิดอยู่แล้วก็นี่มันก็มาชมอยู่แล้ว ส่วนไอ้กำลังใจนะมันเป็นกำลังใจอยู่แล้วก็คนมาเขาก็แหมเขาก็อยากให้วัดนี้อยู่ได้เขาอยากให้มีวัดนี้อยู่วัดนี้เป็นของเขา นะที่บอกถอดใจถอดใจอะไรนะก็ลองดูลองใจมันดูไว้หามันจะเห็นใจกูไหมมันจะรักวัดกูไหมวัดที่กูสร้างให้มึงเป็นมึงรู้สึกเป็นของมึงไหมปรากฏตอนนี้มันรู้สึกว่าเป็นของมันแล้วไงมันต้องการให้อาจารย์เฉลิมชัยสร้างต่อไปทุกคนในประเทศไทยนี้เพราะอาจารย์สร้างให้เป็นสมบัติของมันไงเราเข้าใจไหมดังนั้นเนี่ย ตอนนี้แรงมันมีเยอะแยะอยู่แล้วนะ แรงอะมันมีอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนแผ่นดินไหวก็มีแรงอยู่แล้วแผ่นดินไหวก็มีแรงอยู่แล้วแต่ตอนนี้พี่น้องประชาชนหนุนแรงมาอีกนะก็ทำให้เราไอ้ห่า แม่งกูสร้างไปแล้ว ก็ไม่เสียประโยชน์อะไรมันยังชอบสิ่งที่กูสร้างโอเคแล้วล่ะนะไม่มีอะไรสบายสบายเฉลิมชัยสร้างได้ไม่ต้องง้อประชาชนไม่ต้องง้อใครไม่ต้องง้อรัฐบาลไม่ต้องรอเงินใคร เราพอวิศวกรมาดูปั๊บ ว่าไม่เสียหายแม้แต่หลังเดียวโครงสร้างดีเราซ่อมเลยทันทีตั้งแต่วิศวกรหันตูดออกจากวัดเราเราก็ซ่อม นะเข้าใจป่ะดังนั้นพี่น้องไม่ต้องห่วงวัดร่องขุ่นไม่ต้องห่วงไม่ต้องรองบประมาณจากใครไม่ต้องรองบประมาณจากประเทศชาติไม่ต้องรออบตอบจกระจอกง่อยไม่สนใจเข้าใจยัง เฮ้ยแค่นี้พอไว้